ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย วันนี้ทีมงานจะทำการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับไตรมาสสุดท้ายของปี 2567 นั่นคือเดือนตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคม มาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก่อนที่จะขึ้นถึงปีใหม่กันนะครับ
คลิปนี้เป็นคลิปที่2สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีกุมค่ะ ในคลิปนี้ทีมงานอาศัยหลักการพยากรณ์จร ซึ่งอ้างอิงความรู้โหราศาสตร์จากตำราจักรทีปนี นิพนธ์โดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระประมานุชิตชิโนรสกล่าวไว้ว่า พระเคราะห์ตัวใดจรถึงในชะตา ร้ายดีจะมีมาในมาสาอาทิตย์จร จะแจ้งแห่งดิถีในราศีสาธุธร195 อันสัญจรอาจารย์สอนว่าสำคัญ มีความหมายว่าพระเคราะห์จรมีอิทธิฤทธิ์ส่งผลก็ต่อเมื่อได้รับพลังหรือแสงจากดาวอาทิตย์ ซึ่งตำแหน่งของดาวจรในจักรราศีที่จะได้รับแสงจากดาวอาทิตย์ คือเป็น 195 กับอาทิตย์ คำว่า 1 หมายถึงร่วมราศีกับดาวอาทิตย์ 9 คือเริ่มนับจากอาทิตย์ไป 9 ช่องหรือ 9 ราศี 5 คือนับเริ่มจากอาทิตย์ไป 5 ช่องหรือ 5 ราศี ถ้าเราสังเกตจะเห็นว่าดาวที่เป็น 195 กับดาวอาทิตย์ก็คือดาวที่ทำมุมตรีโกณกับดาวอาทิตย์นั่นเอง ดังนั้นในคลิปนี้ทีมงานจะโฟกัสเฉพาะดาวนพเคราะห์จรที่มีออร่า คือดาวจรที่ทำมุมตรีโกณหรือเป็น 195 กับอาทิตย์ ส่วนดาวอื่นๆจะถือว่าส่งผลน้อย ส่งผลไม่โดดเด่นค่ะ
ในการพยากรณ์ด้วยหลักการนี้ เจ้าชะตาสามารถตรวจเช็คเพิ่มเติมได้อีกว่า ดาวจรที่รับแสงจากอาทิตย์ในการพยากรณ์เป็นดาวที่ดีหรือร้ายสำหรับตัวเรา โดยอาศัยการดูพื้นดวงชะตาเป็นสำคัญ อาศัยหลักการจากตำราเคล็ดลับโหราศาสตร์ฉบับพิสดารและกาลจักร โดยโหรแชล่มเลี่ยมเพชรรัตน์กล่าวไว้ว่า ดาวเดิมดีจรมาดี ดาวเดิมร้ายจรมาก็ร้าย ดาวเดิมดีนั้นหมายถึง ดาวที่อยู่ในภพสหัชชะ ลาภะ ปัตตนิของดวงชะตากำเนิด ดาวเดิมร้ายนั้นหมายถึง ดาวที่อยู่ในภพอริมรณะวินาศะของดวงชะตากำเนิด ดังนั้นถ้าเรามีดวงเดิม หรือดวงชะตากำเนิดอยู่ เราก็จะรู้ได้ว่าพื้นดวงของเรานั้นมีดาวอะไรบ้างที่ดีต่อลัคนา ดาวที่ภพสหัชชะนั้นหมายถึงมิตร ดาวในช่องนี้จึงเป็นเพื่อนของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิมให้นับหนึ่งที่ลัคนา ช่องที่2จะเป็นกระดุมพระ ช่องที่3เป็นสหัชชะ บางตำราจึงเรียกว่าดาวที่เป็น3กับลัคนา ดาวที่ภพปัตตนิแปลว่าภรรยา ดาวในช่องนี้จึงเป็นคู่ครอง คนสนิท คนรู้ใจของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิม คือช่องที่อยู่ตรงข้ามกับลัคนา จึงเรียกว่าช่องเล็งลัคนา หรือเป็น7กับลัคนา ดาวที่อยู่ในภพลาภะแปลว่าลาภผล ความสำเร็จ และสิ่งที่ลัคนาจะได้รับ เวลาเราดูจากดวงเดิม คือช่องที่เป็น 11 กับลัคนา ในแต่ละช่องอาจจะมีดาว ไม่มีดาว หรือมีดาวหลายดวงก็เป็นได้ เราก็จดจำทำบันทึกเอาไว้ ว่าดาวเหล่านี้เป็นดาวที่ดีประจำตัวเรา
และในทางกลับกันเราก็มาดูว่าพื้นดวงของเรามีดาวเดิมอะไรบ้างที่ร้ายต่อลัคนาของเรา ดาวที่ภพอริแปลว่าศัตรู ดาวในช่องนี้จึงเป็นศัตรูอุปสรรคของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิมคือช่องที่เป็น6กับลัคนา ดาวที่ภพมรณะแปลว่าความตาย ดาวในช่องนี้จึงเป็นโรคภัย ความตายและความเสื่อมโทรมของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิมคือช่องที่เป็น8กับลัคนา ดาวที่ภพวินาศะแปลว่าความพินาศ ดาวในช่องนี้จึงเป็นความพินาศเสียหายและความล่มสลายของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิมคือช่องที่เป็น12กับลัคนา ดาวที่ดีเมื่อจรมาดีก็ส่งผลดีเลิศประเสริฐศรี แต่ถ้าจรมาตกช่องเบียนคืออริมรณะวินาศะก็ยังช่วยลดทอนโทษให้เบาบางลงได้ ส่วนดาวที่ร้ายกับเรา เมื่อจรมาร้ายส่งผลร้ายอย่างแน่นอน แต่สำหรับดาวที่ไม่ดีและไม่ร้าย ก็สามารถทำนายผลกลางๆไปตามนิสัยดาวได้เลยค่ะ เมื่อได้หลักการดังนี้แล้ว การดูดาวจรก็จะรู้ดีร้ายได้ชัดเจน และเป็นเรื่องเฉพาะของเจ้าชะตาชี้ชัดได้อย่างแม่นยำค่ะ
ในตอนนี้ทีมงานได้เปิดปฏิทินโหราศาสตร์เพื่อดูดาวในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปีนี้ สิ่งที่โฟกัสคือดูว่าดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีใด และส่องแสงหรือตรีโกณถึงดาวจรใด เพื่อดูว่ามีดาวพระเคราะห์ใดที่มีออร่าส่งผลต่อดวงชะตาบ้าง ต่อมาคือดูว่าดาวพระเคราะห์ที่ดาวอาทิตย์ส่องแสงถึงได้ทำเนียบใดบ้าง และดูว่าดาวพระเคราะห์มีการโคจรอย่างไร เป็นปกติหรือไม่ หรือถ้าพระเคราะห์ใดโคจรมน พักเสริฐก็จะต้องนำมาประกอบวิเคราะห์คำพยากรณ์ร่วมด้วย เรามาดูที่ดาวอาทิตย์กันก่อน ดาวอาทิตย์เดินตรงเสมอ ไม่มีการโคจรวิปริต ตามปกติจะยกย้ายราศีทุกๆกลางเดือน ตามปฏิทินดาวเราจะเห็นได้ว่าช่วงเดือนตุลาคมไปจนถึง 16 ตุลาคม 2567 ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ที่ราศีกัน ช่วงวันที่ 17 ตุลา ดาวอาทิตย์จะยกเข้าสู่ราศีตุล และอยู่ที่ราศีตุลไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 วันที่ 16 พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์ยกเข้าราศีพิจิก และอยู่ที่ราศีพิจิกไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคม 2567 วันที่ 16 ธันวาคม ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีธนู และอยู่ที่ราศีธนูไปจนถึงสิ้นปี 2567 จากนั้นเราก็ดูว่าดาวใดบ้างที่ดาวอาทิตย์ส่องแสงถึง คือดาวที่ทำมุมตรีโกณกับอาทิตย์ คือเป็น 1 เป็น 9 เป็น 5 กับดาวอาทิตย์ ลองสังเกตดูตามรูป ทีมงานได้ทำเครื่องหมายพระอาทิตย์ไว้ทั้ง 3 มุม และเน้นตัวเลขดาวจร ที่ดาวอาทิตย์ส่องแสงถึง เป็นเลขไทยแบบหนาสีเหลือง ดาวนี้จะเป็นดาวที่มีอิทธิฤทธิ์อิทธิพล ส่งผลถึงดวงชะตาของเราอย่างแน่นอน แต่จะมาอย่างไรช่วงไหน เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ
เมื่อเราดูตามไทม์ไลน์ของดาวอาทิตย์ เพื่อหาดาวพระเคราะห์ที่ได้รับแสงหรือตรีโกณกับดาวอาทิตย์ดังนี้ ช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีกันจะส่องแสงถึงดาวพุธที่ราศีกันในวันที่ 1-5 ตุลาคม 2567 ดาวพฤหัสและมฤตยูที่ราศีพฤษภในวันที่ 1-16 ตุลาคม 2567 ช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีตุลจะส่องแสงถึงดาวอังคารที่ราศีมิถุนในวันที่ 17-18 ตุลาคม ส่องแสงถึงดาวพุธที่ราศีตุลในวันที่ 17-23 ตุลาคม และส่องแสงถึงดาวเสาร์ที่ราศีกุมวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน 2567 ช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีพิจิกจะส่องแสงถึงดาวเกตที่ราศีพิจิกในวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 2 ธันวาคม ส่องแสงถึงดาวพุธที่ราศีพิจิกในวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ส่องแสงถึงดาวอังคารที่ราศีกรกฎในวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ส่องแสงถึงดาวราหูที่ราศีมีนในวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมและในช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีธนูไม่มีดาวพระเคราะห์จรที่ส่องแสงไปถึงตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมไปจนถึงสิ้นปี 2567 ค่ะ
เมื่อเราได้ช่วงเวลาที่ดาวสะท้อนแสงจากอาทิตย์เป็นไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้ว ในตอนนี้เราจะกล่าวถึงองค์ประกอบสำคัญของการพยากรณ์ดาวจรที่นักพยากรณ์ลืมไม่ได้เลย นั่นก็คือการโคจรของดวงดาว ก่อนที่จะทำนายต้องดูว่าดาวเดินปกติดีหรือไม่ ถ้าเดินตรงก็ทายไปตามตรง ถ้าเดินวิปริตก็ต้องทำนายให้สอดคล้องกับการเดินของดวงดาวด้วย ทีมงานได้ทำกราฟิกแสดงการโคจรวิปริตไว้เพื่อให้ทุกคนดูง่ายขึ้น พร้อมสรุปเป็นตารางได้ดังนี้ ตั้งแต่ตุลาคมถึงธันวาคม 2567 ดาวพระเคราะห์ที่โคจรวิปริตมีอยู่ 4 ดวง คือดาวพุธโคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ 6 พฤศจิกายน ไปจนถึง 12 ธันวาคม 2567 ดาวพฤหัสโคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ 17 กันยายน 2567 ไปจนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ปีหน้า หรือปี 2568 ดาวเสาร์โคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ไปจนถึง 18 พฤศจิกายน 2567 และดาวมฤตยูโคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ 26 กันยายน 2567 ไปจนถึง 29 มกราคมปีหน้า หรือปี 2568 เมื่อเราได้ข้อมูลมาพอสมควรแล้ว เราก็จะเข้าสู่ภาคพยากรณ์กันต่อเลยนะครับ ในภาคพยากรณ์ทีมงานจะไล่ตามไทม์ไลน์ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมไปจนถึงสิ้นปี โดยมีลำดับดังนี้ เราจะแบ่งช่วงเวลาการพยากรณ์ตามดาวอาทิตย์ออกเป็น 4 ช่วง คือช่วงที่ดาวอาทิตย์อยู่ราศีกันย์ ดาวอาทิตย์อยู่ราศีตุล ดาวอาทิตย์อยู่ราศีพิจิก และดาวอาทิตย์อยู่ราศีธนู และในแต่ละช่วงนั้นเราจะแบ่งเป็นช่วงย่อยลงไปอีก ตามดาวจรที่อาทิตย์ส่องแสงถึง หรือตรีโกณถึง โดยทีมงานจะเริ่มจากการดูดาวจรที่มีช่วงระยะเวลาที่สั้นที่สุดเป็นลำดับแรก และไล่เรียงไปจนครบทุกดาวนะครับ วิธีการพิจารณาดูดาวอาทิตย์จร กับดาวจรที่อาทิตย์ตรีโกณถึง เราก็จะดูว่าดาวจรนั้นอยู่ในเรือนชะตาใดของลัคนา และพยากรณ์ผลที่เกิดขึ้นของลัคนาแต่ละราศี โดยเรียงลำดับเวลาจากน้อยไปหามากนะครับ ในช่วงแรกดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีกันย์ คือวันที่ 1 ถึง 16 ตุลาคม 2567 ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีกันย์ จึงตรีโกณถึงราศีกันย์ ราศีมังกร และราศีพฤษภ ดาวที่ได้รับแสงจากอาทิตย์ก็คือดาวจันทร์ พุธ พฤหัสบดี และมฤตยู เราจะไล่ไปทีละดาวกันนะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีกุมช่วงวันที่ 1-3 ตุลาคม 2567 ดาวจันทร์สถิตราศีกันไม่มีทำเนียบอยู่ในภพมรณะการโคจรปกติทำนายได้ว่าจะเกิดเหตุเกี่ยวกับการเสื่อมถอยความเสื่อมโทรมหรือว่ารู้สึกเหนื่อยถ้าเดิมจันทร์ของเราดีอยู่ในช่องที่โยกก็ทำให้เกิดเหตุเหนื่อยมีความเสื่อมถอยบ้างแต่ไม่มากนักแต่ถ้าหากเดิมจันทร์ของเราเสียเนี่ยก็หมายความว่าเราจะเกิดเจ็บป่วยมีเรื่องที่สูญเสียหรือต้องหมดไป ช่วงต่อมาวันที่ 1-5 ตุลาคม 2567 นะคะดาวพุธจรสถิตราศีกันได้ทำเนียบเกษตรและมหาอุดตกในภพมรณะการโคจรปกติจึงทำนายได้ว่าเจ้าชะตาไม่อยากพูดเหนื่อยที่จะพูดถ้าจะพูดก็พูดกับคนที่อยู่ไกลกันหากดาวเดิมพุธดีเนี่ยก็หมายความว่าเราไม่อยากจะพูดหรือว่าได้เจรจากับคนในแดนไกลแต่ถ้าหากดาวพุธเสียก็คือเราไม่พูดพูดไปก็เท่านั้นพอเหนื่อยที่จะพูดเราก็เลยไม่พูดอะไรเลย ช่วงต่อมาวันที่ 1-16 ตุลาคม 2567 นะคะ ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีกันเป็นภพมรณะการโคจรปกติ ทำนายว่าจะมีเรื่องทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าอาทิตย์เดิมของเราดีหรือเปล่า ถ้าอาทิตย์เดิมดีก็มีแค่คนมาซุบซิบนินทานะคะ แต่ถ้าเดิมอาทิตย์เสียเนี่ยอาจจะถูกต่อว่า มีเรื่องทำให้เสื่อมเสียเกียรติ ทำให้เราต้องเสื่อมเสียชื่อเสียง ต่อมาดาวพฤหัสจรอยู่ที่ราศีพฤษภไม่มีทำเนียบ เป็นภพพันธุและโคจรพัก ก็ทำนายได้ว่าจะมีการเข้าหาผู้ใหญ่เพื่อขอความช่วยเหลือ ถ้าเดิมพฤหัสดีนะคะ ก็จะดี ผู้ใหญ่ที่ไม่เคยช่วยเหลือก็กลับมาให้ความช่วยเหลือ แต่ถ้าเดิมในดวงชะตาดาวพฤหัสเสีย ผู้ใหญ่ก็จะมาช่วยเหลือบ้าง แต่ก็ไม่เต็มที่นัก ต้องไปขอร้องนะคะ เขาถึงจะมาช่วย อยู่เฉยๆเขาไม่มาช่วย ต่อมาคือดาวมฤตยูจรอยู่ที่ราศีพฤษภเป็นภพพันธุการโคจรพัก ทำนายว่าบ้านช่องจะเปลี่ยนแปลงไป หรือว่าจะมีการโอนย้ายเปลี่ยนมือนะคะ ในการทำนายดาวมฤตยูนั้นเราไม่ต้องไปดูว่าเดิมดีหรือร้ายกับลัคนา เพราะว่ามฤตยูนี่เป็นดาวกรรมมีลักษณะกดทับทำลายให้อาเพศ เมื่อตกเรือนชะตาใดก็ทำลายในเรื่องนั้น พอไปร่วมราศีกับดาวใดก็ทำลายดาวนั้น แต่ก็มีข้อยกเว้นนะคะ ในกรณีที่เจ้าชะตามีดาวรับเป็นดาวพวกเดียวกัน เช่นดาว 5890 ในก๊กวิญญาณนะคะ ทำให้ดวงนั้นไม่ถูกทำลาย แต่ก็จะได้บททดสอบมาเพื่อให้เราได้ตระหนักรู้ถึงการยกระดับจิตวิญญาณให้สูงขึ้นในระดับต่อไปค่ะ
ช่วงที่ 2 ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีตุลคือวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน 2567 ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีตุลจะตรีโกณถึงราศีตุล ราศีกุม และราศีมิถุน ดาวที่ได้รับแสงจากอาทิตย์คือดาวอังคาร พุธ และเสาร์ เราจะไล่กันไปทีละดาวนะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีกุมนะคะ วันที่ 17-18 ตุลาคม 2567 ดาวอังคารจรเข้าราศีมิถุนไม่มีทำเนียบอยู่ในภพปุตตะการโคจรปกติ ก็ทำนายได้ว่าสิ่งที่ลงมือทำในวันนี้ยังไม่แสดงผล ถ้าเดิมดาวอังคารของเราดีนะคะ ถึงลัคนาก็หมายความว่าเราทำไปก่อนเถอะ ต่อไปจะได้รับผลดีจากสิ่งที่กระทำแต่ถ้าเดิมอังคารเสียนะคะ อยู่ในช่องเบียนก็หมายความว่าสิ่งที่ทำนะจะส่งผลเสียในอนาคต วันที่ 17-23 ตุลาคม 2567 ดาวพุธจรอยู่ที่ราศีตุลไม่มีทำเนียบ เป็นภพสุภะนะคะ การโคจรปกติ พุธตกสุภะก็ทำนายว่าจะคิดว่าเราควรจะเจรจา เราควรจะพูดอย่างไร พูดเรื่องอะไรดี ถ้าหากเดิมดาวพุธดีเราก็คิดในเรื่องเจรจาอย่างสร้างสรรค์ แต่ถ้าเดิมดาวพุธเสียเราก็คิดมากเรื่องเจรจา แล้วก็คิดว่าการพูดเจรจาของเรามันน่าจะส่งผลเสียมากกว่าจะได้ผลดี วันที่ 17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกายน 67 ดาวอาทิตย์จรเข้าราศีตุลได้ทำเนียบนิดเป็นภพสุภะการโคจรปกติ ก็ทำนายว่าเจ้าชะตาคิดมากหรือวิตกกังวลในเรื่องที่จะเกิดขึ้น ถ้าเดิมอาทิตย์ของเราดีเราก็คิดมากว่าเรื่องดีๆที่มันกำลังจะเข้ามาคิดไปอย่างโน้นอย่างนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าเดิมอาทิตย์เสียแล้วก็เราจะวิตกกังวลกับเรื่องร้ายๆที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อมาดาวเสาร์นะคะ จรที่ราศีกุมได้ทำเนียบเกษตรภพตนุ การโคจรพักเราก็ทำนายว่าช่วงนี้ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเครียดไม่มีความทุกข์ทำอะไรก็ไม่ต้องหวาดระแวงไม่ต้องระวังรอบคอบเหมือนช่วงที่ผ่านมาถ้าเดิมเสาร์ดีก็ไม่ต้องเหนื่อยนะคะแต่เป็นผลดีที่ไม่ต้องเหนื่อยเพราะว่าเราได้รับผลดีที่อดทนมาเป็นเวลาช้านานผลที่ได้ก็มั่นคงยืนนานเพราะว่าดาวได้ทำเนียบเกษตรแต่ถ้าเดิมเสาเสียก็หมายความว่าไม่ทนไม่ทำแล้วแล้วเราก็ไม่สนใจด้วยสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีกุมดาวเสาร์จรเข้ามาได้เกณฑ์ด้วยนะคะตามตำราว่านระเอกะก็คือดาวจรเข้ามากุมลัคนาราศีนระราศีนระก็หมายถึงราศีกุมมิถุนกันตุลธนู5ราศีจะส่งเสริมให้เจ้าชะตานั้นมีความสูงส่งประสบความสำเร็จตามตำรากล่าวว่าโสรกินทางภูมิปาลังผีว่าพระเสาร์เป็นเกณฑ์ผู้นั้นจะเป็นกษัตริย์รักษาแผ่นดินเราก็ทำนายให้ทันสมัยนะคะว่าคนราศีกุมจะได้ปกครองผู้อื่นจะได้เป็นหัวหน้าเป็นผู้นำเป็นผู้บริหารแล้วก็มีอำนาจเหนือผู้อื่นค่ะ
ช่วงที่ 3 ดาวอาทิตย์จะจรอยู่ที่ราศีพิจิก คือช่วงวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม 2567 ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีพิจิก จะตรีโกณถึงราศีพิจิก ราศีมีน และราศีกรกฎ ดาวที่ได้รับแสงจากอาทิตย์คือดาวเกต อังคาร พุธ และราหู เราจะไล่กันไปทีละดาวนะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีกุมวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 3 ธันวาคม 2567 มีดาวเกตจรเข้าราศีพิจิกไม่มีทำเนียบเป็นภพกัมมะการโคจรปกติ จึงทำนายได้ว่าเราจะได้ช่วยคิดช่วยทำงานโดยไม่ได้ตั้งใจ ในการทำนายดาวเกตนั้นก็ไม่ต้องดูว่าเดิมดีหรือร้ายกับลัคนา เพราะว่าเกตนี้เป็นดาวบุญ มีลักษณะช่วยเหลือเกื้อหนุน เมื่อตกเรือนชะตาใดก็ช่วยในเรื่องนั้น คือจรมาดีแน่นอน ไปร่วมราศีกับดาวใดก็ช่วยดาวดวงนั้นนั่นเอง วันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม 2567 ดาวอาทิตย์จรเข้าราศีพิจิกเป็นภพกัมมะไม่มีทำเนียบการโคจรปกติ ก็ทำนายว่าจะได้ทำงานที่มีเกียรติ เดิมอาทิตย์ดีก็คือจะมีคนยอมรับนับถือให้เกียรติในผลงานของเรา สิ่งที่เราทำไปมีคนยอมรับและนับถือเราซูฮกเราเป็นอย่างดี แต่ถ้าเดิมอาทิตย์เราเสียก็หมายความว่าทำแทบตายเลยมีคนปรบมือให้ ต่อมาดาวอังคารจรเข้าราศีกรกฎเป็นทำเนียบนิดภพอริการโคจรปกติทำนายว่าช่วงนี้ขี้เกียจถ้าทำงานก็ต้องเหนื่อยกว่าเดิมทีนี้เราก็ดูดวงเดิมถ้าอังคารเดิมของเราดี หมายความว่าทำงานแล้วมีปัญหาก็แก้ไขไปก็จะได้สำเร็จในบั้นปลาย แต่ถ้าเดิมอังคารของเราเสียก็คือปัญหามากเหลือเกินทำไม่ไหวพอทำสำเร็จไปก็มีแต่คนมาด้อยค่าต่อมาดาวพุธจรเข้าราศีพิจิกไม่มีทำเนียบเป็นภพกัมมะและการโคจรมนก็ทำนายได้ว่าพูดเรื่องงานแล้วมันจะกลับกลายทำงานไปแล้วก็ไม่คุ้มถ้าเดิมพุธดีนะคะเรื่องงานพูดแล้วทำไม่ได้มันก็ยังไม่เสียหายมากเท่าไหร่แต่ถ้าเดิมพุธเสียเราไปกลับคำเรื่องงานแล้วไม่คุ้มนะทำให้เกิดความเสียหายขึ้นมาอย่างมากมายต่อมาดาวราหูจรเข้ามาที่ราศีมีนไม่มีทำเนียบเป็นภพกระดุมพระการโคจรปกติ ก็ทำนายได้ว่าจะวุ่นวายเรื่องเงินเรื่องทองทีนี้ก็ต้องมาดูว่าราหูเดิมนั้นมันดีหรือเสียถ้าเดิมราหูดีก็หมายความว่าวุ่นวายเพราะเงินมันเข้ามาเยอะต้องมาจัดการเรื่องเงินมีเงินเข้ามามากแต่ถ้าเดิมราหูเสียก็หมายความว่าไปวุ่นวายเรื่องหาเงินหาทองเพราะว่ามีปัญหาเรื่องเงินทองทองเข้ามาไม่หยุดเลยต่อมาเรามาสังเกตตามรูปจะเห็นว่าคนที่เกิดราศีกุมมีดาวจรได้ตรีโกณเป็นดาว1348นะคะทำมุมกับลัคนาด้วยอยู่ใน3ราศีธาตุน้ำตรีโกณธาตุน้ำจะมีลักษณะเยือกเย็นแล้วก็ปรับตัวไปตามสถานการณ์ได้เก่งทีนี้ดาว1348อยู่ในภพกระดุมพระอริกัมมะคือส่งผลถึงเรื่องเงินเรื่องงานและการแก้ปัญหาอันนี้เรียกว่าตรีโกณเท่ากับนะคะหมายความว่าพอเราทำงานได้เงินแล้วก็เอาเงินไปแก้ปัญหามันก็เลยเท่าเดิมอยู่อย่างนั้นไม่ได้งอกเงยแล้ว1348เนี่ยเป็นดาวที่ไม่ได้ก๊กไม่ได้กลุ่มมีดาวถูกกันเพียงคู่เดียวคือ38คู่ธาตุลมที่กระดุมพระอริก็คือหาเงินหาทองมาแล้วก็ถูกนำไปใช้แก้ไขปัญหาหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือหาเงินหาทองได้ลำบากเพราะว่ามีปัญหาอุปสรรคทีนี้เราก็มาดูดาวคู่14แล้วพุธเดินมนอยู่ที่ภพกัมมะทำให้การงานที่เป็นเอกสารสัญญาจะล่าช้าออกไปอาจจะไม่ได้เซ็นสัญญาหรือสัญญาที่เซ็นแล้วไม่ได้รับผลตามสัญญานั้นตามเวลาอันควร
ช่วงที่ 4 ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีธนู คือวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม 2567 ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีธนู จะตรีโกณถึงราศีธนู ราศีเมษและราศีสิงห์ จากรูปเราจะเห็นได้ว่าไม่มีดาวที่ได้รับแสงจากดาวอาทิตย์
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีกุมมีดาวอาทิตย์จรที่ราศีธนูไม่มีทำเนียบอยู่ในภพลาภะการโคจรปกติก็ทำนายได้ว่าจะได้รับความสำเร็จจากการกระทำของตนเองทีนี้ก็ดูว่าอาทิตย์ดีหรือเสียอาทิตย์เดิมเนี่ยถ้าดีก็หมายความว่ามีคนมายกย่องทำให้เรามีเกียรติมีศักดิ์ศรีจากสิ่งที่เราได้ทำไว้แต่ถ้าเดิมอาทิตย์เสียก็หมายความว่าก็จะมีคนมาชมนิดหน่อยหรืออย่างดีก็มีคนมาปรบมือให้
ทีมงานตาณฑวะขอจบการพยากรณ์ช่วงท้ายปีไว้เพียงเท่านี้ อันที่จริงดาวจรนั้นส่งผลประมาณ 30% หรือแค่1ใน3ส่วนของชะตาชีวิต อีก2ส่วนที่เหลือประกอบไปด้วย ดาวเดิมส่วนหนึ่ง ดาวจรกระทบดาวเดิมอีกส่วนหนึ่ง เมื่อได้ดูพยากรณ์ไตรมาสสุดท้ายกันไปแล้ว อาจจะมีทั้งดีและร้าย ขอให้ทุกท่านได้รับแต่สิ่งที่ดี และมีสติแก้ไขในสิ่งที่ร้าย เพื่อใช้วิชาโหราศาสตร์ให้เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต สุดท้ายนี้ทีมงานจึงขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ขอขอบพระคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเราตลอดมา สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ